ที่ยี่สิบเจ็ด เจ้าผู้ เจ้าดูอะไรอยู่ มะ ไม่มีอะไร มานี่ เมื่อกี้เพิ่งดูภาพต้องห้ามไป ตอนนี้ในหัวของเราเต็มไปด้วยภาพเหล่านั้น ทำให้ถอดเสื้อให้เนบูอาอย่างเคยไม่ได้เลย หากเป็นเนบูอาละก็ ภาพในจินตนาการของแวนดี้ แวนดี้ ค่ะ อา ขอโทษ แย่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ฮึ ที่วันนี้เจ้าดูเหม่อลอย ที่แท้ก็เพราะสิ่งนี้นี่เอง เข้าใกล้ ที่แท้เจ้าก็หมกมุ่นอยู่กับเรือนร่างของข้า ไม่เพียงแต่จะฉีกเสื้อผ้าของข้าแต่ยังซ่อนสิ่งนี้ไว้ มะ มะ หมกมุ่น ข้าเปล่าเสียหน่อย นี่เป็นเพียงปฏิกิริยาตอบสนองของหญิงสาวที่เห็นภาพโป๊เท่านั้น ฮึ ยังไม่ถึงคราวของเจ้า องค์ราชาเหล่าแห่งบาบิโลน พวกเรามาแล้วเพคะ ใครก็ได้ พาตัวเอมิอีดิลจอมเงอะงะออกไปที อย่าให้นานมารบกวนความสุขของข้า โยน รบกวนความสุขของนาย ต่อให้ฉันต้องโดดลงจากตรงนี้ ฉันก็ไม่มีทางเข้าไปในห้องนอนของนายด้วยตัวเองหรอกย่ะ ฝ่าบาทวันนี้จะเล่นอะไรกับพวกเราเพคะ อ้าม อย่านะเพคะ บ้าที่สุด พระราชาผู้อุทิศตนอะไรกันล่ะ ประวัติศาสตร์ต่างหากเป็นเรื่องโกหก นี่คือน้ำผึ้งสูตรพิเศษของพวกเราไซดอนที่นำมาเพื่อถวายให้แก่เทพีอีธานโดยเฉพาะ ขอเชิญท่านมหาปุโรหิตลิ้มรสด้วยลิ้นของท่านก่อนที่จะถวายเครื่องบูชาแด่เทพีอีธาน เทพีจะคุ้มครองเจ้า ผู้มาเยือนไม่ใช่ผู้ศรัทธา แต่เป็นสมาชิกของสถาเอกอัครราชทูต ไม่ทราบว่ามีธุระอันใด ถึงได้มายังตำหนักพระเจ้ายามดึกดื่นเช่นนี้ ระมัดระวัง มหาปุโรหิตซันซี ราชาแห่งบาบิโลนเอาแต่สนุกและเพลิดเพลินกับเหล่าสนมไปวันๆ ท่านผู้มีพลังแห่งปาฏิหาริย์ ทำไมท่านไม่มาช่วยพวกเราไซดอนให้กลายเป็นประเทศที่มีอำนาจในเขตพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์นี้แทนล่ะ ข้าไม่มีความคิดจะทรยศต่อบาบิโลน ข้าจะจับกบฏอย่างพวกท่านเพื่อมอบให้แก่พระองค์ พวกท่าน น้ำผึ้งนั่นไม่ใช่เครื่องบูชาที่ให้ถวายแก่เทพีแต่อย่างใด แต่เป็นยาพิษที่เตรียมเอาไว้สำหรับท่านโดยเฉพาะต่างหากล่ะท่านมหาปุโรหิตซันซี แม้ท่านจะไม่ช่วยพวกเรา แต่พวกเราจะปล่อยให้ราชาแห่งบาบิโลนได้ตัวท่านไม่ได้